โหแม่กิฟเตรียมอะไรมาเนี่ย กล่องยาวมาก เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันคืออะไรโห มีเพื่อนๆมาดูกันเต็มเลย อาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าแบบคันนี้
สเก็ตบอร์ดข้างในเปล่า
หรือเป็นสเก็ตบอร์ด
นี่ไง
เฮ้ย สเก็ตบอร์ด สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา unbox ของเล่นเซอร์ไพรส์รีวิวของขวัญน้องบิงน้องไบร์ทไปดูกัน นี่ โหแม่กิฟเตรียมอะไรมาเนี่ย กล่องยาวมาก เรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันคืออะไร
เจ้าของยังไม่รู้ตัวเลยนะ
ใช่ไหม
เจ้าของยัง
โห มาดูกันว่ามันคืออะไรเนี่ย มีเพื่อนๆมาดูกันเต็มเลย
สงสัย
สงสัยจะเป็นอะไรนะกล่องยาวๆแบบเนี้ย
สเก็ตบอร์ดข้างในเปล่า
หรือเป็นสเก็ตบอร์ด
นี่ไง
เฮ้ย สเก็ตบอร์ด โอ้หรือว่า Surf Skate แบบเนี้ย
Surf Skate
โอ้โหราคาแพงโอ้
ว้า ว โอ้
โหเล่นยาก
รูปม้ายูนิคอร์น
ล้อใหญ่มาก
ไม่จิ๊บครับ แล้ว Surf Skate กับ Skate Board อันไหนมันเล่นยากเล่นง่าย
ที่เขาฮิตกันคือ Surf Skate จะเล่นง่ายกว่ามาก เพราะว่ามันมีความ
เล่นง่ายกว่า Skate Board เหรอ
ใช่ มันมีความยืดหยุ่น Skate Board เขาจะไว้เล่นท่า Surf Skate อ่ะจะแบบช่วยในการออกกำลังกายด้วยนะ บางทีมันต้อง
ใช่ มันต้องใช้โยกตัวไปโยกมาใช่ไหมโอ้
ใช่แล้วรุ่นนี้มันเป็นรุ่นพื้นฐานรุ่นสำหรับคนหัดเล่น
เด็กๆน่าจะลองเล่นดู
สำหรับที่ป้องกันมาแล้ว
โอ้น้องพิงแล้วมีที่ป้องกันอุบัติเหตุด้วยเหรอ
โอ้
โอ้เอาไว้
safety มาก
เป็น safety นะ เอาไว้เผื่อว่าเราล้มเราจะได้ไม่เจ็บตัว นี่น้องบิงเอามาให้เพื่อนๆดูด้วย ครั้งแรกของน้องไบร์ทเลยนะเนี่ย โอ้โห อีกทีนึง อีกทีนึง
อ้าวกองเชียร์จากที่เยอะๆหายไปไหนแล้วอ่ะ
กองเชียร์ไปรออยู่สนามแล้ว ไป
ใช่
ไบร์ทต้องตามไปสนามให้ได้ ไป เก่งมาก โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องไบร์ทจะมาเล่น Skate Board อันใหม่ เล่นกับเพื่อนน้องพลอย แล้วก็พี่ริยาต ไป เราลองเล่นให้ดูหน่อย
เริ่มจะอ่อนให้นิดนึง
โอ้โห มันเลี้ยวหากันเหรอ เราต้องห่างๆกันหน่อย
ห่างกันหน่อย
ห่างๆกันหน่อยห่างๆกันหน่อย โอเค น้องไบร์ทพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปได้ โอ้โห พี่ริยัตไปไม่ทันแล้วอะพี่ริยัต โอ้โห น้องพลอยถึงแล้ว มาเร็ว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 ไม่ต้องรีบ น้องไหมล้มไปแล้ว เจ็บไหมครับ เจ็บตรงไหนครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเพราะว่าเรามีเครื่องป้องกัน โอเค เก่งมาก
โอ้โห โดนมือไม่ทันหรอกโอ้โหตรงนี้สั่นเลย
ตรงนี้ถลอกเลยเหรอ นี่ไงมันป้องกันได้ไงตรงเนี้ย
สงสัยจะมีคนเป็นแผลรอบตัว
ถ้าเราเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยเราอาจจะต้องมีแผลกันบ้างแหละ ทุกคนที่เล่นน่ะ ก็ต้องเคยผ่านเวลามีหัวเข่าเลือดออกหรือว่าแขนเลือดออก
โอเคเดี๋ยวน้องไม้จะมาแล้วเฮ้ยพี่เกต้องไหมไป ลองฝึกซิกแซกดินี่ยังไม่ได้ฝึกให้พลอย